กับข้าวแค่นี้พอกินไหมยาย
พอ
พอไหม
พอ
ต้มยำปลาเนี่ยนะ
ข้าวจะกินไม่หมด ข้าว
ข้าวจะกินไม่หมดเหรอ กินให้หมดสิ ลองซดน้ำดูสิ นั่นน้ำยา เนี่ย ซดน้ำต้มยำเนี่ย เดี๋ยวจะแกะเนื้อปลาให้ ต้องกินปลาเยอะๆ นะคะยาย โอ้ย เดี๋ยวปลาจะแกะให้ ไม่ได้เลย กินปลาเยอะๆ นะ ตักบี้ให้แล้วนะ น้ำราดๆ หน่อย ให้ชุ่มๆ เป็นไงรสชาติอะ มันยังแซ่บอยู่ไหม
อร่อย
ฝีมือฉันยังแซ่บอยู่ไหมยาย
อร่อย
อร่อยเหรอ ซดน้ำคลองคอมั่ง เออ นั่นเชียว ขอบใจกินนะเนี่ย กินปลาด้วยนะ เดี๋ยวแกะปลาให้อีก แกะปลาให้อีก
ก้างก็มีปะ
มีเหรอ เอาแล้ว พลาดท่า ดูด้วยระวัง ไหนอะมีอะ นั่นเชียว โอ้โห นี่ กินเยอะๆ กินเยอะๆ ถ้ากินเยอะไม่คิดตังค์ ถ้ากินข้าวไม่หมดต้องจ่ายตังค์ <laughs> โอ้โห วันนี้น่ากลัวจะชื่นใจ กินไม่หมด เดี๋ยวเอาน้ำจีนอีกหัว
ฮะ
เดี๋ยวข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำจีนอีกหัว
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่ไหว <laughs> ทำหน้า ไม่ไหวหรอกมั้ง เอ้ย พี่ตา ขอบคุณค่ะ พี่ตาขา พี่หนึ่งขอให้เจริญนะคะ ดูแลยายอย่างดี ขอบคุณค่ะ พี่ตาเข้าเวรเหรอคะ นั่น ถ้าไม่ค่อยจัดการอย่างนี้ก็กินข้าวไม่ค่อยได้ทุกคน ปลาเปอก็จะไม่ค่อยกินนะสิ เราต้องคอยจัดแจงอย่างนี้ด้วยคนแก่อะ เธอเสมอ ตักข้าวตักแกงวางไว้ให้แล้วเราก็ไปไหนแต่ไหน อย่างนั้นเขาก็กินไม่ค่อยได้สิ ต้องคอยให้กำลังใจกันหน่อยทุกคน ต้องคอยยัดคอยยู้กันหน่อย คนแก่เขาก็ไม่ค่อยจะมีความอยากความหิวอะไรเนาะ เราต้องค่อยๆ ยัดค่อยๆ ยู้ไปมั่งอะไรมั่ง ต้องใช้วิชามารทุกคน เห็นไหมยายบอกไม่ไหวมั้ง เราต้องใช้วิชามารหลอกล่อให้กินด้วยนะคะทุกคน เนาะ ผู้สูงวัยจะเป็นงี้แหละ แม่หนูก็ดื้อค่ะ เด็กดื้อคือเด็กฉลาดหนูเอ้ย พี่สาวทานหรือยังคะ ยังค่ะ ทานเยอะๆนะคะคุณยาย ทุเรียนมาไหวเปล่าคะคุณยายดอกไม้
แต่เยอะทำให้ตัวอย่าให้มากให้กินให้หมด
อะไรนะ
หมดเวลาเอาข้าวเอาอะไรให้ยายอย่าให้มาอย่าให้มาก
อย่าให้มาก
กินให้หมดหมดชาม
กินให้หมดหมดชามใช่ไหมอ๋อ ยายก็ต้องแข่งใจกินให้หมดชามด้วยได้โตไวๆมันไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
กินข้าวไม่ได้ก็จะไม่มีแรงนะสิไม่มีแรงนับสตังค์สดน้ำเขามั่งอะ เงินทองกำลังจะไหลมาเทมาเนี่ยใช่ไหมต้องกินข้าวเขาไว้จะได้มีแรงนับช่วยกันนับตังค์ยาย <laughs> งวดหน้าเราจะถูกแล้วหวยงวดนี้ไม่ถูก
จำไว้แล้วเขาทำให้น้อยๆก่อน
จ้า
ไม่พอจะเอาใหม่
จะจ้าจะจำคำสั่งสอนของยายไว้จ้า ต้องคดน้อยๆก่อนใช่ไหม ต้องคดน้อยๆก่อนเหรอ
คนน้อยกินหมดชามเลยอะ
เหรอ
หมดก็เอาใหม่ก็
เหรออ๋อมันต้องอย่างนั้นนะทุกคนนี่พวกแกดูตัวอย่างกันไว้นะยายบอกเนี่ยต้องวิชามารเหมือนคุณหนึ่งใช่ต้องใช้วิชามารมั่งทุกคนอยู่กับคนแก่เราตรงไปตรงมาไม่ได้เราต้องมีวิชามาร เอาไว้ใช้หลอกล่อนู่นนี่นั่นมั่ง ไม่ต้องไปกลัวบาปเบอร์ปักไม่บาปไม่เบอร์ปัก เราตั้งใจทำจากเจตนาในใจเรามันเรามีเจตนาดีทุกคน เราก็ต้องมีหลอกล่อมึงงั้นเขาจะกินข้าวได้เหรอถ้าไม่หลอกไม่ล่อมึงเนี่ย แกเห็นไหมเล่าฉันต้องมีวิธีรับมือก็ยีดอกไม้ <laughs> แล้วยกกระมังเลยเห็นมันเนื้อปลาเป็นปุยๆนั่น โอ้ย
ไม่หมดก็ต้องให้หมด
ไม่หมดก็ต้องให้หมด แล้ว แซ่บไหมครับคุณยาย ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อยยายซดน้ำให้คล่องคอ ซดน้ำหน่อยนะตักน้ำซดหน่อย เอายกกระมังแกกแกกแกกแล้วโอ้โหต้มปลาวันนี้โอเค ผ่าน ยายกินได้ดี เดี๋ยวจะทำห่อหมกเนี่ยยายกินไหมห่อหมกอะ กิน ต้องเผ็ดมากไม่ได้ต้องทำพิเศษให้ยายสัก2 ห่อแบบไม่เผ็ดวะ
ใครจะมาทำมันก็
ฉันนี่แหละจะทำเองเดี๋ยวยายช่วยกัน
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอทำไมเหรอ
นั่งนึงมันไม่ค่อยสนับสนุนมาที่
เดี๋ยวเอาใบยอไปเด็ดได้ไหมเด็ดใบยอฉีกใบยอให้หน่อย
ได้
เดี๋ยวช่วยกันนะเดี๋ยวฉีกใบยอนะ เผื่อด้วยเนอะ อร่อยไหมจ๊ะ คุณยายอยู่จังหวัดอะไรคะ ยายอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกคนค่ะ ยายดอกไม้นะคะ ยายดอกไม้คนสวยนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะ บ้านยายทำน้ำพริกขายด้วยนะทุกคน ถ้าใครสนใจน้ำพริกยายดอกไม้ดูช่องทางการสั่งหน้าโปรไฟล์นะคะ เราจะทำกันเร็วๆ นี้นะคะ ทุกคนขา ใครอยากอุดหนุนน้ำพริกยายดอกไม้ได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ โอ้ย ฉันก็มัวแพร่มแมวน้ำให้ยาย ยายหลานน่ารัก ขอบคุณค่ะ หมดกะละมังแล้วนะคะ ทุกคนขา นี่นะคะ มะเขือเทศ นี่ค่ะ ยายกินหน้าแซ่บหลาย ข้าวหมด หมดเลย ปลาก็เยอะนะวันเนี้ย เอาน้ำจีนอีก
ขอบคุณมาก ให้ทำมาค้าขึ้น ให้ร่ำให้รวย ทำสิ่ง
รับพรกันค่ะ
ขัดข้อง บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทา ซื้อข้าวขายของ ขายดิบขายดีทั้งปีทั้งเดือน อย่าให้ขัดข้อง บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทา เจ้าพ่อคุณ บุญมั่นขวัญยืนตลอดไป ทำอะไรอย่าให้ขัดข้อง บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทา ให้มีโชคมีลาภ ให้ร่ำให้รวย ขายดิบขายดีทั้งปีทั้งเดือนตลอดไป
ยาย ขายดิ นี่ ขายดิบขายดี แหะหนีกลับบ้านเหรอ ใช่ป่ะ ฮะ <laughs> เขาต้องบอกงี้ไม่ใช่เหรอยาย ก็บอก
ขายดิบขายดีทั้งปีทั้งเดือน
อ๋อ ไม่ใช่ เนี่ยยาย ไม่ใช่ขายดิบขายดี แอะอีกลับบ้านเหรอ <laughs> เมินหน้าหนีนะคะ ทุกคน ต้องบอกว่าขายดิบขายดีทั้งปีทั้งเดือน
ขาย
ใครไม่รู้เดินมา ไอ้ปุน ไอ้ปุนมันจะไปกัดเขา คุณยาย คุณยายอายแทนใช่ไหม เอาน้ำจีนนี่สักกะละมังไหมล่ะ
ยังไม่เอา กินนะ
ยังไม่กินใช่ไหม ฮะ
กลางวัน
กลางวันค่อยกิน ตอนนี้จะไปไหน
ก็ไป
ไปโน่น กินข้าวแล้วกินหมากสักคำ เปลือกไม้ไม่มีนะ เปลือกไม้ฉันไม่ชอบกิน เปลือกไม้มันเกาะฟัน ทำให้ฟันแดงนะ มีหมาก มีพลู มีเม็ดมะค่า
เปลือกไม้ยางมันเยอะ
กินเปลือกไม้แล้วฟันมันขัดยาก
เกาะปากมีแค่เปลือกไม้นั่นแหละ
เหมือนไม่เอา
ยางมันเยอะ
เคี้ยวหมากก็ขอสามตัวตรงๆ <laughs> ถามยายให้หน่อยพี่หนึ่ง FC อยากให้ยายอยู่ไปจน 200 ปีเลย สู้ไหมยาย FC เขาบอกอยากให้ยายอยู่อายุถึง 200 ปี ยายจะสู้ไหม
สู้
สู้ใช่ไหม <laughs> เนี่ยมีคนเขาคอมเมนต์มาบอกว่า อยากให้ยายอยู่ถึง 200 ปี จะสู้ไหม
สู้ก็สู้
สู้ก็สู้ใช่ไหม อยู่ไปเถอะ 200 ปีอะ
ไขแล้วนะ
ฉันคงต้องลาก่อน <laughs> ลาก่อน ลาก่อน <laughs> ยายดอกไม้อยู่ 200 ปีนะ ฉันต้องลาก่อน ลาก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ออกยาก
ตอนนี้ข้าวยายตื่นตีอะไร ตีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยายตื่นตีอะไรเมื่อเช้าอะ
เหรอ
เมื่อคืนนี้ตื่นตีอะไร
ปีเหรอ
ตื่นตีอะไร
ปีมะเมีย
<laughs> ลองให้ยาย